ถึงอันไหนอะผมไม่เข้าใจ อ๋อ อ๋อ หมายถึงอีเวนต์เนี่ยนะ ถ้าอีเวนต์นี้นะครับผม เอ่อ ถ้าเกิดสมมุติว่ายังเล่นผ่านไม่ถึงชั้นหกเนี่ย มันจะให้เราเล่นได้แค่รอบเดียว แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นผ่าน อ่า หมดทั้งหกชั้นแล้วเนี่ย เราจะเล่นซ้ำได้ เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอจบด่านนี้ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง มา โอเค อ่า อย่างนี้ มา เรามาคุยกันดีกว่า ต้องออกจากหน้านี้ก่อน ตัวเก่งผมเล่นหมดแล้ว พรุ่งนี้เล่นตัวเดิมได้ไหมครับ เออ อย่างเงี้ย มันต้องพูดอย่างงี้ เออ คืองี้ สมมุตินะ สมมุติ อ่ะ อันนี้คือคุณยังไม่ได้เล่นอีเวนต์ คุณยังไม่ได้เล่นอีเวนต์นะ อันนี้คือ อันนี้ยังไม่ได้เล่นอีเวนต์นะครับผม เข้ามาใน All Out อันนี้คุณยังไม่ได้เล่นเลยสักด่าน อันนี้ยังไม่ได้เล่นเลยสักด่านนะ อันนี้คือสมมุตินะ ยังไม่ได้เล่นเลย แล้วคุณเล่น อ่า คุณเล่น อ่า ตีเก้าหางเนี่ย คุณใช้ อ่า เปิดมาใช้ซึนาเดะเลยอะ คุณตีเก้าหางจบปุ๊บ คุณใช้ซึนาเดะ ซึนาเดะถูกล็อกไว้ คุณไปเล่นด่านของดันบ้าน คุณใช้ทีมเนี่ย อ่า ใช้ทีมนี้สมมุติเฉยๆนะ ใช้ทีมปุ๊บ แล้วทีมทั้งทีมคุณอะโดนล็อกไว้แล้ว ต่อมา พอมาด่านที่สองเนี่ย คุณถามว่าถ้าเกิดว่าคุณเอาตัวเก่งคุณไปเล่น มันโดนล็อกใช่ไหม ถ้าเกิดวันต่อมาคุณเล่นได้ไหม คำตอบคือไม่ได้ คำตอบคือไม่ได้นะครับผม คุณต้องเล่นผ่าน stage สองก่อน คุณต้องหาตัวละครมาล็อกแทนตัวเก่าก่อน คือคุณต้องตีสัตว์หางรอบที่สองให้จบก่อน อย่างเช่นผมใช้เป็นคางูยะมาตี คางูยะผมโดนล็อกเสร็จปุ๊บ แล้วผมก็มาตีบ้านต่อ ผมใช้ทีมใหม่ทั้งทีม แล้วทีมใหม่ผมโดนล็อก พอปลดไปชั้นที่สามปุ๊บ ไอทีมที่คุณเล่นในตอนแรกอ่ะ ใน stage ที่หนึ่งอ่ะ มันจะคลายล็อกครับผม มันจะไม่โดนล็อก ไอตัวของตัว ไอตัวสัตว์หางที่คุณตีตัวแรกที่คุณใช้ซึนาเดะ ก็จะโดนปลดล็อกออก เพราะฉะนั้น ไอตัวของอีเวนต์เนี่ย ตัวละครที่ถูกล็อกไว้จะถูกปลดให้ต่อเมื่อคุณผ่านชั้นต่อไปนะครับผม ถ้าเกิดคุณใช้ซึนาเดะชนะในชั้นที่หนึ่ง ชั้นที่สองคุณจะใช้ซึนาเดะไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณชนะชั้นสองได้ สมมุติผมใช้นารูโตะรุ่นเจ็ด แล้วผมมาชั้นสามเนี่ย นารูโตะรุ่นเจ็ดผมจะใช้ไม่ได้ แต่ซึนาเดะจะปลดล็อกให้กลับมาใช้ได้ มันจะเป็นการสลับกันนะผม นั่นหมายความว่าคุณต้องมีตัวโหดของสายสีเขียวสองทีม แล้วก็ต้องมีตัวโหดของสายสีเหลืองสองทีมนะผม พอคุณชนะสายสีเขียวของรอบที่สองเสร็จปุ๊บ มาเป็นรอบสามมันจะเป็นสีเหลืองให้ คุณใช้จิระยะ ปุ๊บ แล้วก็รอบที่สี่ก็ใช้เป็นตัวอะไรก็ได้ รอบที่ห้าก็จะใช้เป็นในส่วนของซึนาเดะ แล้วรอบหกก็จะจบด้วยจิระยะ นี่คือเป้าหมายของอีเวนต์ของเขา อันนี้คือเข้าใจกันง่ายๆนะผมว่าตัวของอ่าอีเวนต์เนี่ยมันจัดให้สองสีก็คือสีเหลืองกับสีเขียว ซึ่งหมายความว่าให้เราสลับกันระหว่างจิระยะกับซึนาเดะ เพราะฉะนั้นเข้าใจง่ายๆ คือทีมที่เขาต้องจัดก็คือหรือเราต้องจัดเนี่ยคือทีมสีเหลืองสองทีมนะครับผมคือ stage ที่สี่กับห้าสีเหลืองสองทีมเอ้ยสามกับสี่สิสามกับสี่เนี่ยต้องเป็นสีเหลืองสองทีมนะครับผมอ่า stage ที่หนึ่งเนี่ยอ่าสมมุติว่าผมใช้ตัวกากๆมาตีเลยจบชนะปุ๊บ stage สอง <coughs> ใช้ป้าซึนาเดะป้าซึนาเดะโดนล็อก แล้วไอตัว stage ที่หนึ่งก็จะโดนปลด พอเล่น stage สามผมใช้สีเหลืองแบบกากๆมาเล่นชนะปุ๊บ stage ที่สี่ผมใช้จิระยะอ่าผมจิระยะโดนล็อกไว้แต่ซึนาเดะโดนปลดแล้ว มาเล่น stage ห้าเป็นสีเขียวเนี่ยซึนาเดะใช้ปุ๊บชนะผ่าน stage ห้าได้จิระยะโดนปลด พอจากนั้นมาเล่น stage หกเนี่ยอ่าซึนาเดะโดนล็อกไว้นะ แต่จิระยะมันปลดแล้ว แล้วก็เอามาเล่นใน stage ที่หกนี่คือลำดับของตัวเกมที่เขาจัดมาให้เราเล่นนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ตามนี้แต่หลังจากที่คุณชนะ stage ที่หกแล้วเรียบร้อยนะครับผม มันคือความสะใจของผู้เล่นนะครับผม คือถ้าเกิดคุณเป็นสายเติมใช่ไหมคุณบอกว่าสัตว์เอ้ยด่านแม่งยากชิบหายเลย แต่ถ้าเกิดคุณชนะ stage หกได้แล้ว มันจะปลดล็อกตัวละครให้คุณทุกตัว ไม่มีการ unlock แล้วก็ไม่มีการล็อกตัวละคร ไม่มีการจำกัดตัวละคร จะสีเขียวสีเหลืองเล่นได้หมดนะครับผม ขอแค่ชนะ ก็พอจะโบนัสไม่โบนัสได้หมดนะครับผม เพราะฉะนั้นมันคือความสะใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเค ตามนี้แหละนี่คือข้อสรุปของตัวอีเวนต์นะครับผมว่าเอ่อตัวละครสามารถใช้ซ้ำได้ไหม มันมีรี cooldown ของตัวละครไหม หรือว่าเราต้องรอตัวละครปลดล็อกหรือเปล่า ไม่ใช่นะผมเราต้องเคลียร์ stage ให้ได้ ตัวละครที่เราถูกล็อกไว้เราถึงจะถูกปลดในชั้นต่อไปซึนาเดะชั้นหนึ่งปุ๊บ มาเล่นชั้นสองเอาเป็นซากุระอ่าซึนาเดะโดนปลดซากุระโดนล็อกไว้ stage สามใช้ซึนาเดะอ่าซากุระปลดออก มาเล่น stage สี่ผมใช้นารูโตะอ่านารูโตะโดนล็อก แต่ป้าซึนาเดะโดนปลดอ่ะเอา stage ห้าซึนาเดะมาเล่นนะผม stage ห้าซึนาเดะโดนล็อก จบด้วย stage หกที่จิระยะ จิระยะชนะ stage หกได้ปุ๊บ ทุก stage ก็จะโดนปลดออกหมด ตัวละครก็จะไม่มีการโดนล็อก อันนี้ก็คือเป็นการอธิบายซ้ำอีกรอบหนึ่งขออภัยด้วยกันนะครับผม โอเคเข้าใจง่ายๆ ตามนี้นะครับผมนะ คุณต้องชนะ stage แต่ละ stage ก่อนอันเก่าถึงจะโดนปลดล็อก ชนะ stage หนึ่งปุ๊บ อันหนึ่งโดนล็อก ชนะ stage สองอันหนึ่งก็จะโดนปลด ง่ายๆ แค่นี้เองนะครับผมเสียอธิบายซ้ำทำไมเนาะอ่ะ อันนี้เหลือภารกิจอะไรเอ่ย clear time เวลานะผม อันนี้ complete แล้ว สัตว์หาผม complete แล้วผมเหลือแค่นี้ละ เอาฉะนั้นผมว่า อ่ะ